สาม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับรวมคนขับนะครับของลุงโฟเนาะ ดูนะครับ อ๋อสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบของผมไม่น่าจะถึงนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ถึงหรอกเพราะว่า ยังไงล่ะไม้เล็กนะครับผมไม้เล็ก สองพันแปดร้อยแปดสิบนะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า สองพันแปดแหละถ้าผมลงก็สองพันแปดนะครับ เอานะครับเพื่อนๆมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผมสิบกว่าคันนะนู่นยังช่างยังไม่เสร็จเลยนะ เหลือบักบักลายนึงนะนั่น เอออาจารย์เส้นชัย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮักฮักฮักจังสี่ฮัก เนี่ยครับต้นไม้มันก็อันตรายหน่อยๆนะครับ เออ โอ้ย ไปนะ เนี่ยนะโลโก้นะครับโซน ที่เหลือก็ให้รถตักเขาทำเอ้ยให้รถที่เขาทำหน้าที่ของเขานะครับผมนี่เลย โอ้ทำไมรู้สึกว่ากล้องผมมันจะแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมล่อแสงเขาก่อน นี่นะครับ ยันมายันมาโกลเด้นยันมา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  คูปต้าคูปต้า คูปต้า ยันมานะครับ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวจัดนะผม โอ้หอบอยู่เลยนะ อันนี้ท่อที่ผมเคยใส่นะผม อี เอาเลย โดนเขาเดิมนะครับช่างผีขับโดยลงโคบ้านสีแยก อันนี้จานเกษมชัยนะครับแฝด บนแฝดนะครับบนแฝด อ๋อเป็นนนท์เฮ้ยไม่ใช่ นี่โกเด้นนะครับ ของพี่หนิงของพี่หนิง อี เลย ข้างผมยังว่างครับผม อ๋อ หอบแข่งกันแล้วสองคันนั้นน่ะ ส่วนของผมไม่หอบนะครับไม่ได้ทำไม่หอบนะครับถ้าทำไม่โดนหอบก็ต้องเร่งเครื่องอีกนิดนึงเร่งเครื่องขึ้นอีกนิดนึงนะครับ มา โน่นนะครับสองคันอีก นี่นะเพื่อนดูของพ่อน้องจรวดนะครับผมเปิดเปิดข้างให้พร้อมเลยนะ แบบแบบง่ายๆเลยนะ โอ้ memory card จะเต็มนะเพื่อนๆวันนี้นี่คลิปเยอะอยู่แต่ว่า mem เต็มนะครับ แล้วก็ทำงานด้วย mem เต็มด้วยนะครับ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ